อ่ะโอเค เดี๋ยวคุณครูจะมาเช็คอุปกรณ์ทุกคนก่อนนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งคือกรรไกรนะคะ กรรไกรพร้อมหรือยังลูกกรรไกรพร้อมแล้ว ต่อไปค่ะ กระดาษสีค่ะลูก กระดาษสีพร้อมหรือยัง กระดาษสีพร้อมหรือยังคะ โอเค ตัดหรือยังลูก ตัดเป็นชิ้นเล็ก ๆ หรือยังคะ ยังใช่ไหมคะอ่ะตัดเลยค่ะ
คุณครูค่ะสวัสดีค่ะ
ตัดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เตรียมอุปกรณ์มาไหมลูก เตรียมอุปกรณ์มาทำไหมคะ3ค่ะ คือกระดาษ A4 พร้อมรูปนะคะ ทุกคนอ่ะกระดาษ A4 ลูกอ่ะกระดาษ A4 มีรูปหรือยังคะ มีรูปหรือยังมีรูปหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีลงมือวาดเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแชร์สไลด์วิธีหรือขั้นตอนให้ดูอีกรอบนึง
ครูครับแป๊บนึงผมขออนุญาตวาดรูปก่อน
โอเคค่ะอ่ะ ตอนนี้นะคะเราจะลงมือทำได้เลยนะคะ
วาดรูปอะไรก่อน
วันนี้เราจะมาปะติด
เอาที่วางใต้โต๊ะดิไม่เขย่า
นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
เก้าเก้าเก้าอยู่ไหนอ๋ออยู่ที่
9 ใช่ค่ะ
ที่นี่
9นะคะแต่ตรงนี้ให้ค่ะอ่ะ อุปกรณ์ที่เราจะทำกิจกรรมนะคะ อันนี้คือสไลด์ของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คือเราเตรียมมาแล้วเนาะ1ก็คือดินสอ 2ก็คือกระดาษ A4 เมื่อหนูเตรียมมาแล้วหนูวาดเลยค่ะ เราพูดกันไว้ว่าโจทย์ของวันนี้คือภาพสัตว์ตัวอะไรก็ได้นะคะ วาดใหญ่ ๆ เลยให้เต็มกระดาษ A4 เพราะว่าเวลาที่เราแปะนะคะลูกเวลาที่เราแปะมันจะแปะง่ายนะคะ ถ้าเราวาดตัวเล็กๆ เราจะแปะยากค่ะ ต่อไปกระดาษส
คุณครูผมคิดไม่ได้อ่ะภาพสัตว์น่ะ
ี อ่ะ
ครูครับผมลืมเอามาครับ
ตัวไหนก็ได้ค่ะ อ่ะ
ผมลืมเอามา
โอเคค่ะ ลืมระบายอะไรลูกชัยโยลืมระบายอะไรครับ
ลืมเอามา
ลืมเอามาทำยังไงดีเนาะคุณครูสั่งเราเด้ เอาอย่างนี้ค่ะ ให้ชัยโยไปหากระดาษ A4 แล้วก็วาดภาพไว้ แล้วหนูเดินดูรอบบ้านสิลูก
ครับ กินมาก
แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
แอปเปิ้ลเดี๋ยว
แล้วให้หนู เดินดูรอบๆบ้านสิคะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้แทนกระดาษสีได้ ยกตัวอย่างเช่น กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ค่ะ ตรงส่วนที่มันมีสีสีหนูตัดมาเลยลูก แล้วก็มาแปะได้ค่ะนะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่มีกระดาษสีหนูลืมไปซื้อนะคะคุณครู ไม่เป็นไรค่ะ หนูเดินดูรอบๆบ้านสิลูก มีกระดาษอะไร
คุณครู
มีกระดาษอะไรที่เป็นสีเป็นสีบ้าง ที่ไม่ใช้แล้วลองเอามาตัดดู
คุณครูทำสัตว์ไม่เป็นทำสัตว์ไม่เป็น
ทำสัตว์ไม่เป็นอ่ะคุณครูให้หนูวาดง่าย ๆเลยครับ มีน ปลาครับ วาดได้ไหมลูกทำอย่างเงี้ยสามเหลี่ยมไปเงี้ยแล้วก็เป็นหางวาดปลาแล้วกันมีนง่ายๆครับ เดี๋ยวคุณครูมีผลงานของเพื่อนๆ
ผมวาดไม่ได้ทุกสัตว์อ่ะ
ที่เขา เอา มีลองวาดปลาให้คุณครูดูสิลูก คุณครูมีผลงานนะคะของเพื่อนๆนะคะที่เขาทำเมื่อวานนี้สวยมากนะคะหลายคนทำได้ดีเลยนะคะทำแล้วเราก็จะส่งทาง LINE Official นะคะ ท้ายคาบปุ๊บส่งทันทีเลยนะโอเค นะคะตอนนี้คือให้นักเรียนลงมือทำได้เลยนะคะเพราะว่าทุกคนนะคะได้เตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วลงมือติดแปะใส่กระดาษเลยนะคะ ลงมือเลยถ้าใครลืมขั้นตอนนะคะ ถ้าใครลืมขั้นตอนเดี๋ยวคุณครูจะเน้นย้ำให้ว่าขั้นตอนที่1ทำอย่างไร เดี๋ยวคุณครูแชร์สไลด์ให้ค่ะ ลงมือทำได้เลยนะคะเวลาเรามี
ครูครับตาของผมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ดูดิ
ครับ มีอีกหนึ่งวิธีเหมือนกับอ่างเปานะคะมีอีกหนึ่งวิธีเหมือนอ่างเปานะคะมีนคือ แป๊บหนึ่งนะลูก มีอีกวิธีหนึ่งค่ะมีนคือถ้าหนูวาดไม่ได้
ไปถ่าย
วาดไม่สวยใช่ค่ะหนู ไม่ใช่ถ่ายรูปปริ้นก็ได้ค่ะคุณครูอนุญาตนะคะปริ้นมาแปะก็ได้ปริ้นรูปว่างเปล่านะคะปริ้นรูปว่างเปล่ามาแปะก็ได้เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูรูปว่างเปล่า แสดงอันนี้คือแอบติดมานิดหน่อยนะคะแอบติดมานิดหน่อยกระดาษ A4 ของนักเรียนขอรูปประมาณนี้นะคะตัวสัตว์นะลูก ตัวสัตว์อะไรก็ได้หนูจะชอบอะไรหนูวาดเลยปลาแมวสุนัขสิงโตจระเข้แล้วแต่หนูนะคะ คราวนี้คุณครูเลือกเป็ดมาเพราะว่ามันน่ารักนะคะแล้วแต่คนชอบให้หนูวาดเต็มเต็มกระดาษนิดนึงนะคะอันนี้ก็ถือว่าใหญ่นะคะแล้วหนูก็ลงมือเลยนะคะ หรือใครจะปริ้นก็ได้ลูกคุณครูไม่ได้ว่านะคะหนูจะปริ้นรูปมาแปะก็ได้ค่ะนะคะแล้วหนูก็ลงมือเลยค่ะ แปะกาวแล้วก็เอากระดาษสีมาค่อยๆแปะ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  นะคะ ค่อยๆแปะแปะได้เลย
ครูครับทำแบบนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับยูโรได้ครับวาดเลยครับแปะเลยลูกลงมือทำเลยครับเดี๋ยวคุณครูจะ เปิดสไลด์นี้ย้ำขั้นตอนอีกรอบนึงนะคะเดี๋ยวจะย้ำขั้นตอน
เอารูปมาให้ดูหน่อย
เอารูปอะไรลูก รูปอะไรครับ รูปอะไรก็ได้ค่ะเนาะอัดง่ายๆครับมีนคุณครูให้หนูวาดปลาแล้วกันลูกปลานี่คือเป็นสัตว์ที่วาดง่ายที่สุดแล้วนะคะอ่ะขั้นตอนที่1คือเราต้องมีรูปนะคะคุณครูย้ำอีกรอบนึงนะคะขั้นตอนที่1คือเราต้องมีรูปที่เราเตรียมมาแล้วเรียบร้อยเราร่างภาพมาแล้วนะคะต่อไปขั้นตอนที่2ง่ายๆลูก ตัดกระดาษนะคะลูกตัดกระดาษที่หนูเตรียมไว้แล้วนะคะอ่ะถ้าใครไม่มีกระดาษสีตอนนี้ผมลืมคุณครูแนะนำให้หนูไปหาหนังสือพิมพ์เก่า ไปเดินดูรอบบ้านเลยค่ะมีหนังสือพิมพ์เก่าไหมนะคะแล้วเอามาตัดเอามาฉีกทีละเล็กทีละน้อยนะคะอ่ะ ขั้นตอนที่2ตัดกระดาษสีแล้วนะขั้นตอนที่ 3 ลูก
ไม่ใช่ คุณครูให้ตัดกระดาษสีนี่เอาไปใส่เอาไปแปะ
โอ้ย
ขั้นตอนที่3นะคะ เมื่อเราตัดกระดาษสีเรียบร้อยแล้ว ให้เราเอากาวมาวางไว้ลูกหนูจะเทกาวไว้ก็ได้เพื่อความสะดวก เทใส่กระดาษหรือเทใส่ฝาก็ได้ค่ะหนูจะได้ติดแปะสะดวกหนูจะได้ไม่ต้องแบบเอามือลงไปจิ้มในขวดกาวอีกรอบนึงนะคะเทใส่ฝากาวเลยอ่ะคราวนี้หนูก็ค่อยๆแปะกระดาษสีใส่กาวแล้วก็เอามาแปะบนรูปภาพของหนูตรงนี้นะคะ ค่อยๆแปะไปเรื่อยๆอย่าให้มันออกนอกกรอบตรงนี้ค่ะลูก ออกนอกเส้นไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่สวยนะคะ แปะไปเรื่อยๆตามสีที่หนูต้องการจนกว่ามันจะเต็มนะลูกจนกว่าจะเต็มภาพ นะคะแปะไปเรื่อยๆ ขั้นตอนที่4คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือตกแต่งผลงานให้สมบูรณ์นะคะตกแต่งผลงานให้สมบูรณ์โอเคอ่ะเดี๋ยวคุณครูถามก่อนนักเรียนที่อยู่ในที่นี้ใครมีอุปกรณ์ไม่ครบคะเช่นไม่มีกระดาษสีค่ะมีไหมลูกไม่มีกาวค่ะมีไหมคะ มีไหมลูก
ผมไม่มีกระดาษสี
อะไรกระดาษสีใช่ไหมคะนี่
โอ้ ยอันนี้
ได้ค่ะ
นี่มันเป็นกระดาษสี
มี นใช้ได้ค่ะมีนใช้ได้ค่ะหนูก็ตัดเอาแต่ส่วนที่เป็นสีลูกใช้ได้นะคะใช้ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเพื่อนๆ ห้องเมื่อวานนี้นะคะก็ทำในคาบเหมือนกันนะคะเขาเอากระดาษอะไรรู้ไหมคะเขาเอาซองกระดาษ A4 ที่จะมีสีเขียวสีแดงนะลูกซองกระดาษ A4 คือซองห่อคุณครูจะเอาให้ดูนะคะ ครูหาก่อน ลงทุนมาก เพื่อนๆเมื่อวานนี้เขาเอาซองแบบนี้ค่ะลูก เป็นซองห่อกระดาษ A4 เพราะว่าเขาไม่มีกระดาษสีนะคะ คุณครูก็เลยแนะนำว่าให้ตัดเอาส่วนที่มันเป็นสีไงคะลูก ตัดเอาส่วนที่มันเป็นสีเนี่ยลูกก็ตัดออกเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆตรงไหนมีสีนะคะ ตัดออกแล้วก็มาแปะกาวเลยนะคะ ได้เหมือนกัน อีกวิธีหนึ่งคือ กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะลูก นะไม่ต้องไปคิดยากลูกมันคือศิลปะ คราวนี้คุณครูจะเปิดภาพผลงานของเพื่อนๆ ให้นักเรียนดูนะคะนักเรียนทำไปเลยนะลูก เดี๋ยวคุณครูเอาภาพผลงานของเพื่อนๆมาโชว์ให้ดูนะคะ ทำเสร็จปุ๊บในคาบเสร็จแล้วพอจบคาบปุ๊บหนูถ่ายรูปส่งคุณครูทาง LINE Official เลยนะคะอย่าคุณครูจะเช็คงานวันนี้เนาะ2/5นะคะ เพราะว่าคุณครูจะเช็คเป็นวันเป็นวันไปนะคะลูก หนูทำเสร็จในคาบหนูส่งเลยนะคะ หนูอย่าส่งวันอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะหางานไม่เจอ ทำเสร็จวันนี้ส่งวันนี้เลยนะคะ ทำเสร็จในคาบปุ๊บส่งเลยนะคะ จะได้ไม่มีการบ้านนะคะ เราเอาเวลาในคาบเราทำเลยนะ เดี๋ยวคุณครูหารูปก่อน อันนี้เป็นรูป ผลงานของเพื่อนนะคะอ่ะนี่ไงเดี๋ยวจะให้มีนดูปลา
คุณครูวาดรูปสัตว์เท่านั้นใช่ไหมครับ
ครับผมนะคะ เพราะว่าคุณครูสั่งเหมือนกันหมดป.2 ให้วาดสัตว์เหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่ทีเนี้ยสัตว์นี่คือแล้วแต่หนูเลย
ของผมเป็นหุ่นยนต์นะคะ
อ๋อเหรออ๋อลืมค่ะ เป็นหุ่นยนต์โอเคโอเคหนูได้ทำแล้วไม่เป็นไรค่ะทำเลยค่ะ
ครูผมเอาปลาฉลามครับ
ครับโอเคครับอากล้องเยี่ยมมากครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมีคนแบบว่าวาดหุ่นยนต์มาเหมือนหนูหนึ่งคนเมื่อวานนี้
ผมเอาไปเกมมาบังคับ ผมไม่แน่ใจ
ครับมีคนวาดหุ่นยนต์เหมือนอังเปามาค่ะเมื่อวานนี้หนึ่งคนไม่เป็นไรคุณครูให้คะแนนเหมือนเดิมค่ะ นะคะ
ค่ะหนูไม่มีกระดาษสีอะค่ะ มีแต่กระดาษ A4 แล้วหนูก็ไม่มีกาวด้วย
ไม่มีกาวด้วย
คุณครูครับผมวาดอมังอาสครับ
อ๋อได้ครับได้ครับโอเคโอเคโอเคงั้นโอเคค่ะอนุโลมให้นะคะหนูอยากไม่เอาสัตว์ก็ได้โอเคนะคะโอเคค่ะได้ได้ได้ หนูไม่มีกาวแล้วหนูก็ไม่มีกระดาษสีหนูมีแต่กระดาษ A4 ถ้าอย่างนั้นคุณครูแนะนำค่ะให้หนู วาดภาพให้เสร็จก่อนวาดเสร็จหรือยังคะ วาดเสร็จหรือยังลูก หนูวาดเสร็จหรือยังคะ วาดเสร็จแล้ว หนูลองไปเดินดูรอบบ้านมีกระดาษอย่างอื่นไหมลูก กระดาษอย่างอื่น เช่นหนังสือพิมพ์ กระดาษห่อของขวัญ แบบโฆษณา
บางคนขนาดแถมบิ๊กซีโลตัส
โฆษณา โฆษณาค่ะ โฆษณา อย่างเช่น อันนี้โฆษณาไมโครเวฟเอ้ย ใช่ไหมคะ อันนี้โฆษณาอะไร โฆษณาไมโครเวฟแบบเป็นป้ายโฆษณาต่างๆเนี้ยลูก มันจะมีพอมีสี หนูลองเดินดูรอบบ้านก่อนก็ได้ค่ะ หนูไปเดินดูก่อนก็ได้นะ หนูไปเดินดูก่อนก็ได้ลูก แบบ กระดาษโฆษณาต่างๆนานา
แต่ถ้าวาดอย่างอื่นได้ไหมอะครับ
โอเค โอเคครับ วาดอย่างอื่นก็ได้ครับนะคะ โอเค ให้หนูไปเดินดูก่อนลูกนะคะ กระดาษอะไรก็ได้ที่มีสี โฆษณาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีใครหาไม่ได้อีกไหมลูก ส่วนกาวหนูจะต้องซื้อแล้วแหละเนาะ คุณครู มองว่าถ้าเราเอากาวเทปใสอะลูก เทปใสมาแปะมันจะไม่โอเคนะคะ งานนี้เนาะ มันต้องใช้กาวลาเทกอะลูก จิ้มจิ้มแปะแปะ เดี๋ยวคุณครู ก๊อปภาพนี้มาให้นักเรียนดูก่อนนะคะ นี่ อันนี้เพื่อนอยู่2/1วิธีการส่งงานทาง LINE Official นะคะ คือนักเรียนเรียนเสร็จคาบนี้นะคะ ก็คือ อาจจะทำไม่เสร็จท้ายคาบไม่เป็นไรค่ะ เลิกเรียนก็ได้นะคะ ขอให้เสร็จภายในวันนี้เนาะ จะได้ไม่ต้องไปเป็นการบ้านหลายวันนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูทาง LINE Official จำนวน 2 รูป นะคะ รูปที่ 1 คือรูปถ่ายคู่กับผลงานตัวเอง อย่างเช่น ถือผลงานตัวเองแล้วก็ 1 2 3 แล้วก็แชะมา อันนี้คือรูปที่ 1 ส่วนรูปที่ 2 คือถ่ายเฉพาะผลงานของตัวเองเต็มจอเลยค่ะ เต็มจอประมาณนี้ เต็มจอแล้วก็แชะ นะคะ ก็คือถ่ายรูปส่งคุณครูทาง LINE Official มา 2 แชะนะคะ ให้คุณครูเห็นชัดๆ 2 แชะ นะคะ อ่ะ กำลังจะเอารูปให้ดู อันนี้เพื่อน1 2/1 นะคะ โอเค เขาติดแปะรูปปลามาค่ะ คุณครูกำลังแชร์สไลด์ให้ดูนะคะ สไลด์ ส่วนวิธีการตัดแปะ หนูจะตัดเป็นรูปอะไรก็ได้นะลูก วงกลมสี่เหลี่ยม ตัดสามเหลี่ยมหรือตัดรูปอิสระแล้วแต่เลยค่ะ ตัดไปเลยกระดาษตัดไปเลยนะคะ โอเคได้แล้วได้แล้ว
ตัดมั่วๆได้เลยใช่ไหม
ตัดมั่วๆได้เลยค่ะตัดมั่วๆได้เลยนะคะอันนี้เป็นผลงานที่ลืมบอกคะแนนลืมบอกคะแนนงานนี้นะคะคะแนนเต็ม20คะแนนนะคะ20คะแนนนะคะ คะแนนเต็ม20คะแนนค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะแชร์ให้ดูเจอแล้ว อันนี้นะคะเป็นผลงานของเพื่อนที่เขาทำเมื่อวานนี้นะคะ โอเคเขาทำรูปปลามานะคะให้นักเรียนถ่ายรูปส่งคุณครูแบบนี้นะคะรูปแรกคือถ่ายรูปตัวเองกับผลงานของตัวเองมาแช่นะคะท่าไหนก็ได้รูปที่สองก็คือถ่ายเฉพาะผลงานของตัวเองที่เสร็จแล้วมานะคะอันนี้คือเพื่อนทำมาเมื่อวานนี้เนาะ รู้จักไหมลูกเพื่อนคนนี้ ไม่รู้จักนะคะอยู่คนละห้องค่ะก็เลยไม่รู้จัก เดี๋ยวคุณครูหาให้ดูอีกนะคะ อันนี้เขาทำสวยคุณครูก็เลยเอามาให้ดู จะทำประมาณนี้ก็ได้เดี๋ยวหาก่อน มีคน เดี๋ยวนะ ยีราฟมา ให้ดูของอันดานะคะ เพื่อนห้อง2/3
ผมว่า
อะไร
เต็ม
คุณครู
ครับ
เต็มก็ได้
ครับ
เขาให้ตัดกระดาษสี
ทำได้ไหมลูกหนู
ตัดกระดาษ
ครับตัดกระดาษ
ตัดกระดาษสีรู้อยู่ว่าตัดกระดาษสี
ครับตัดกระดาษสีนั่นแหละลูกตัดตรงที่มันเป็นสีไงครับเนาะหนูเอาโฆษณามาใช่ไหมได้เพราะว่ามีเพื่อนทำมานะคะเป็นกระดาษแบบ น่าจะเป็นกระดาษเหลือใช้ด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีสีก็ยังได้เลยนะคะได้หนูอย่าไปซีเรียสขนาดนั้นลูกมันคืองานศิลปะนะคะ ขอให้หนูแปะมาคุณครูดูอะไร อ่ะคุณครูจะบอกว่าคุณครูดูอะไรนะคะคุณครูดูอะไรหนึ่งคุณครูดูว่าหนูเนี่ย แปะนะคะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายคนนี้ให้ฟังหนูครูแชร์ก่อนแป๊บหนึ่ง เนี่ยอย่างเช่นคนนี้นะคะอันดาทำรูปยีราฟมาอันดาอยู่ห้อง2/3เห็นไหมคะ คุณครูให้นักเรียนเนี่ยส่งมา2รูปคือรูปแรกคือถ่ายกับผลงานของตัวเองและรูปที่2คือถ่ายเฉพาะผลงานของตัวเองมานะคะสิ่งที่คุณครูจะดูคือคุณครูอยากจะดูว่านักเรียนเนี่ยมีสมาธิในการทำแค่ไหน เนี่ยเวลานักเรียนติดแปะมันจะเหลือช่องว่างเยอะมากนะคะ ภาพนี้นะคะลูก อันนี้คือเพื่อนทำมาสวยนะคะ น่ารักน่ารักเลยนะคะอ่ะคุณครูจะดูความละเอียดอ่อนในการทำงานลูก เพราะว่างานศิลปะนะคะ เราจะมาวัดกันที่ความตั้งใจสมาธิ คุณครูดูได้ง่ายเลยนะว่ามีความตั้งใจทำแล้วก็มีสมาธิในการทำแค่ไหนนะคะ
ส่งแล้ว
ดูตรงนี้ลูก
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
โอ้ มันคือรูปอะไรครับออเนอร์หุ่นยนต์เหรอลูก
ครับ
Among Us โอเค ตกแต่งได้นะคะ ตกแต่งได้นะคะ ได้ค่ะ
ผมเพิ่งทำเสร็จครับ
โอเค โอเคค่ะ อันนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นอันดานะคะ อันนี้อันดาทำน่ารักเลยค่ะ แต่ว่าจุดหนึ่งของอันดาก็คืออาจจะเป็นข้อบกพร่องนิดหน่อย นิดหน่อยนะคะ ก็คือตรงเนี้ยค่ะ จะเหลือช่องว่างเยอะนิดนึงในส่วนตรงนี้ เนี้ยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ หรือตรงนี้นะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรคุณครูให้คะแนนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเพื่อนนะคะ ให้ดูเนาะ คะแนนเต็ม 20 คะแนนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูตรงนี้ลูก ชื่นชมนะคะ ชื่นชมนักเรียนทำมา นักเรียนทำดีหมดละค่ะ ขอให้ทำมานะคะพยายามอย่าให้เหลือช่องว่างเยอะ มันจะสวยลูกนะคะ
ผมพยายามผมมีช่องว่างเยอะไหมอะครับ
ไหนครับ โอเคครับ ได้ครับ ได้ครับ
แม่
โอเคได้ครับได้ครับ
ดูเหมือนว่ามันเหมือนคนถอดกางเกง
หุ่นยนต์ คุณครูดูออกอยู่ลูก
ใช่เหรอเนอะ
เป็นอมังอาสครับ
หุ่นยนต์ โอเคครับ
แต่ทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ
เขายังติดไม่เสร็จไงลูก
ใช่
ใช่ไหมครับ ออเนอร์เหลือตัวที่เป็นเหมือน Among Us ข้างล่างใช่ไหมครับ ยังไม่เสร็จข้างๆนะครับ
อันนี้ผมแค่ตัดสินใจผิด
โอ้ตัดสินใจผิด โอเคตกแต่งก็ได้ครับ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ค่ะ รอย10เลขที่ 12
เดี๋ยวผมให้แม่ส่งแป๊บ
ครับเอาหนูถ่ายมา2แชะนะลูก หนูจะตกแต่งก่อนไหมครับ ออเนอร์ หนูจะตกแต่งก่อนไหมลูก ตกแต่งได้นะคะ
ไม่อะครับ
ตกแต่งได้นะ คุณครูไม่ได้ห้ามนะอ่ะพลอยเลขที่12ได้7นะคะ ใครยังไม่บอกคะแนน อย่าลืมนะคะ ท่อไหม ท่อไหม ท่อไหมหายไปไหนเอ่ย โอเค ท่อไหมคะ คุณครูขอคะแนนหน้าที่20หน่อยลูก คุณครูยังไม่ได้คะแนนจากหนูเลยลูก
หน้าที่ 20
ใช่ค่ะเดี๋ยว
หนูขอดูก่อนว่าหนูทำยัง
โอเคค่ะ
เล่มสีฟ้าใช่ไหมคะ
หนูขอดู ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ พอดีว่ายังไม่มีคะแนนตรงนี้ค่ะ
20
ให้เสร็จในคาบนะลูกนะจะได้ไม่เป็นการบ้านนะคะ
ครูตุ๊กตาคะ
ค่ะสรุปว่าเสร็จยังลูก
เสร็จแล้วค่ะ หน้าที่20หนู10เต็ม10
โอเคค่ะเรียบร้อยอ่ะ เหลืออีก10 นาที เหลืออีก10 นาที
ครูครับผมวาดของเล่นป๊อปอิทได้ไหมครับ
เสร็จไหมลูก
โอ้ครีมทามือนี่มัน ต้องทามือตลอดเลยมือแห้ง เดี๋ยวประเดี๋ยว ดูนี่ ลูตูดอีกมาเลย ลืมปิดไมค์
โอเคถึงไหนแล้วครับ อ๋อหนูเจอไหมลูกหนูเจอไหมคะหนูเจอไหมคะหนูไปหาหนูเจออะไรไหมลูก
ไม่เจอเลยค่ะไม่เจอ
ไม่เจอสักอย่างเลยเหรอคะ อืม ตอนนี้หนูวาดหรือยังลูกหนูวาดหรือยังคะ
กำลังจะวาดอยู่ค่ะ
โอเคค่ะงั้นจบคาบ เออ ไม่เอาดีกว่างั้นเลิกเรียน เพราะหนูต้องเรียนออนไลน์ให้เสร็จก่อนใช่ไหมคะงั้นเลิกเรียนหนูสามารถไปหาซื้อได้ไหมลูก ได้ไหมคะ บ้านหนูอยู่ไกลร้านเครื่องเขียนไหมลูกอยู่ไกลมากไหมคะ
คืออะไรครับ วันนี้ผมก็จะไปร้านเครื่องเขียนอยู่พอดี
อ๋อนาวีจะไปร้านเครื่องเขียนหนูอยู่บ้านอยู่ไกลร้านเครื่องเขียนไหมลูกหนูอาจจะขอ มีญาติข้างบ้านไหมคะ สนิทกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้
มี
เอาวีไปขอข้างล่าง
ครับว่าอยู่
พอมีกระดาษหนังสือพิมพ์ไหมคะหนูขอหน่อยขายก็ได้นะ เนาะ กับกาวใช่ไหมคะ
วันนี้ก็จะไปซื้อ
แล้วคุณครูเห็นใจอะ เนาะแต่ว่าคุณครูเข้าใจลูกคุณครูเข้าใจนะคะ
ก็ไม่มีกระดาษสี
ไม่มี งั้นหนูลองหารอบบ้านดูสิลูก เดินหารอบบ้านดูค่ะ นะ
หนูไม่มีกระดาษสีค่ะ มีแต่กระดาษ A4
A4 รอบบ้านหนูมีแบบใบโฆษณาใบอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ มีไหมคะ มันจะมีสีอยู่นะ แบบอย่างเช่นใบโฆษณาบิ๊กซีโลตัสอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบใบโฆษณาอื่นๆ อย่างเช่นซองกระดาษ A4 ก็มีสีนะคะ
หนูมีใบ
อะไรที่ไม่ใช้
โฆษณาบิ๊กซีอยู่
เออได้ค่ะ เอาโฆษณาบิ๊กซีมาตัดเลยนะคะ แปะเลยนะคะ
มันแค่สีแดงอะ
สีแดงไม่เป็นไรหรอก แปะเลยลูก แปะไปเลยค่ะ แปะเลย ไม่เป็นไร หนูหาอีกคุณครูว่ามันต้องมีแหละ รอบบ้านหาเลยนะคะ มีกระดาษหนังสือพิมพ์ไหมล่ะลูก หนังสือพิมพ์ก็จะพอมีสี
หนู งงอยู่ถ้ามันเป็นสีแดงหนูจะเลือกว่าจะติดเป็นปูหรือจะติดเป็นรูปหัวใจดี
โอเคค่ะ ให้ไปคิดก่อน ปูก็ได้นะ ปูก็น่ารักนะคะ วาดปูกล้ามใหญ่ๆอ่ะ ทีนี้ชัยโยวาดเสร็จแล้วแปะเลยครับ ชัยโยวาดเสร็จแล้วแปะเลยลูก
ดีนะหนูมีกรรไกร อยู่
ไหนครับชัยโยครูขอดูรูปที่วาดหน่อยครับ
กระดาษครับ ยังไม่มีกระดาษสีเลย
โอ้ ดอเหรอครับ
ชโยเขาขอดูรูปชโยวาด
อ่ะโอเคชัยโยยกขึ้นให้เพื่อนๆดูหน่อยลูก ยกขึ้นให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ รูปที่หนูวาดเมื่อกี้
ได้
โอ้ Among Us โอเค โอเค งั้นก็
นี่
รอแปะนะคะ
แบบเป็นภาพผิดด้วย
อ๋อสุดยอดครับ เยี่ยมมากเลย